หน้าห้องดักไหม ไม่ดัก โอ้ยไม่เอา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  สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายน็อต NanoBreaker อีกแล้วนะครับ กับเสื้อสีเทาตัวเดิมเลย <laughs> โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Last School Night ครับผมหรือคืนสุดท้ายของโรงเรียนครับผม ถ้าแปลไม่ผิดน่าจะประมาณเนี้ยครับผมก็อยู่ที่ว่าเห็นบรรยากาศของตัวเกมนะครับบรรยากาศก็จะทึมๆครับผมมีเสียงไฟมันช็อตแป๊บๆนะครับผมดูทำมึนทำมึนอย่างเงี้ยคงไม่ต้องบอกเขาเป็นเกมแนวไหน มาจัดเกมผีอีกแล้ว <laughs> มาจัดเกมผีอีกแล้ว จริงๆไม่ได้จะเลี้ยวมาเลยครับผม แต่ว่าพอดีมีน้องคนหนึ่งครับเขาวาด fan art เข้ามาให้ครับชึบปุ๊บขึ้นมา โอเคครับผมก็เห็นตัวนี้ถึงนึกออกครับผมว่า20,000แล้วนี่หว่า <laughs> ไม่ได้มองเลย โอเคครับถึง20,000แล้วก็เลยคิดว่าอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็มาเล่นเกมผีสักหน่อยแล้วกันหลังจากห่างหายไปนานไม่นับโซมาครับโซมาเป็นเกมซีรีส์ยาว มาเจอเกมผีซีรีส์สั้นหน่อยที่ว่าเกมนี้นะครับ The Last School Night ได้ยินมาว่าเป็นเกมผีสัญชาติไทยครับพัฒนาโดยนักศึกษาชุดไหนก็ไม่รู้ครับ มันไม่ได้บอกไม่มีเครดิตขึ้นให้ก็ขอบคุณมาณที่นี้ครับจะลองเล่นดูแล้วกันว่าเป็นยังไงครับ ที่แน่เปิดเกมมาประทับใจเลยก็คือหน้า dialog ของเกมนะครับ template มันก็ ยังธรรมดาอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ เราต้องดูที่ตัวเกมข้างในครับ อย่าตัดสินหนังสือจากปก อย่าตัดสินเกมจากสิ่งที่เราเห็นแค่แวบแรก โอเคครับ ทำเป็นแบบเจ้าบทเจ้ากลอนครับผมแต่เราเข้าไปก็รู้ เล่นยังไงนะครับ WASD เอาหัวสอนในเคาน์เตอร์เลย กด F เพื่อถือ candle เทียนไข กด space bar เพื่อใช้ไม้ขีดไฟ กด space bar อีกทีเพื่อปิด tutorial ครับ โอเค เราจะลองมองดูรอบๆ อะไรอยู่กลางห้องวะ อะไรอยู่ขอบขอบภาพ อ๋อเราเหรอ โอเคครับ ตัวเราเหมือนจะเป็นนักเรียนชายหรือหญิง ไม่รู้นะครับ หัวกะลา แต่ผมไม่ใส่ใจไอ้เนี่ยหรอก ผมใส่ใจไอ้ที่กลางห้องมากกว่า <laughs> อะไรวะ ผมมองไม่ผิดมันคือชุดนางรำป่ะ ใช่ชุดนางรำใช่ป่ะ อุ้ย แพ้ทางแพ้ทางเข้ามุมก่อน เข้ามุมก่อน โอ้ยแป๊บนึงโอ้ยแป๊บนึงนะมันยังไม่มีอะไรเลยน็อตอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งคิดมาก คือผมไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนนะครับมีความรู้สึกกับชุดนางรำยังไง แน่นอนครับ เราเป็นคนไทย ชุดนางรำนาฏศิลป์ไทยเป็นเรื่องสวยงามเป็นเรื่องดีครับวัฒนธรรมไทย แต่มันมีอีกด้านหนึ่งครับ ซึ่งพี่น็อตเนี่ยกลัวชุดไทย กลัวนางรำไทยแบบสุดๆครับผมถ้าแบบธรรมดาโอเคนะครับ แต่แบบมาหลอนๆมันมาหนังผีเนี่ยกลัวมาก คืออาการยังไม่แปลกครับผมเทียบง่ายๆเหมือนของฝรั่งครับจะมีโรคโรคหนึ่งครับทางจิตที่เขาเรียกว่า clown phobia หรือว่าโรคกลัวตัวตลก เรื่องนี้มีจริงนะเหมือนที่ฝรั่งเขากลัวตัวตลกกันอะคือพี่น็อตก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าพี่น็อตกลัวนางรำแล้วมันก็จี้จุดเป๊ะเลยครับผม <laughs> โอ้ยจี้กลางใจเลย เล่นยังไงวะเนี่ยโอเคครับขอให้มันเป็นแค่ prop ประกอบฉากมันไม่ดิ้นได้มันไม่ดุกดิกมันไม่มีปฏิสัมพันธ์ปฏิสนธิอะไรกับเรารับเราก็ผ่านโอเค เราจะลองเดินรอบๆ อันนี้คืออะไรอะ Open drawer ได้ไหมอ่ะโอเคครับ ว่างเปล่าโอเคเป็นเรื่องดีผมไม่อยากเฉียดใกล้นั่นเลยอ่ะโอเคครับ ในนี้ก็ว่างเปล่าโอเคครับ ประตูใช่ประตูก่อนออกมาจากห้องนี้ก่อน ออกมาจากห้องนี้ก่อน ประตูล็อกโอเคครับประตูล็อกโอเค แล้วนี่ล่ะ เป็นรูปนาฏศิลป์ไทยโอ๊ยแป๊บนึงขนคอลุกขนคอลุกโอเคน็อตครับใจเย็นๆนะความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นแน่นอนครับเล่นเกมผีก็ ตราบใดที่ยังดีอยู่แล้วก็จะคุยกับเขาเพราะๆครับว่านี่คุณครับ ผมมาหาคุณดีๆแล้วนะอย่าเล่นอะไรตุกติกนะครับขอให้คุณเพียงแค่ prop ประกอบฉากไม่ดุกดิกได้ไม่ทำอะไรผมนะครับจะเป็นเรื่องดีนะครับโอเคนะผมกดคุณที่ explore นะครับกด มันช่างดูน่ากลัวโอเคครับเข้าใจแล้วมันก็ ครับ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย มันหายไปไหนวะ โอ้ย โอ้ย เสด็จเข้ามุมก่อนเข้ามุมก่อนจะตามมานะทำตามมาผมด่าพ่อคุณนะคุณไม่มีหัวผมก็ด่าถูกนะอย่านะโอ้ยน้ำตาไหล ทำไมวะไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะคือได้ยินว่าเป็นเกมไทยไม่นึกว่ามันจะเอาผีไทยตัวแบบตัวเบ้งๆมันไม่เบ้งอะแต่แบบว่าเรามันกลัว อ่ะโอเคครับมันเป็นแค่ชุดมันเป็นแค่ prop มันพุ่งได้มันพุ่งมาแล้วท้าเลยปากดีแน่จริงคุณพุ่งมาสิครับพุ่งมาสิครับโอเคครับคุณคงไม่พุ่งมาหรอกผมรู้คุณเป็นแค่ prop คุณไม่มีหัว กด E เพื่อหยิบไม้ขีดไฟโอเคครับข้างบนมีเพิ่มมา1อันแล้วตู้ล่ะครับ ทำไมทุกสิ่งต้องเล่นงานกูด้วยโอเคครับเสียงเปิดตู้ก็ใช้ได้เลยละนาดล่ะละนาดเล่นไม่ได้ดีครับดีแล้วดีแล้วโอเคครับ แล้วตู้นี้ล่ะขอให้เป็นเสียวเสียงเสียวเสียงมาทรงมาเสียวอะไรตอนนี้ไม่เสียวแล้วครับ โอเคครับเสียงเดียวกันปิดได้ไหมปิดไม่ได้แล้วทีวี มันกลัวจะมีอะไรพุ่งออกมาว่ะ เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ อะไรวะอะไรวะ อะไรอะ เฮียเอกนี่ เฮ้ยแป๊บนึงเฮียเอกไม่ใช่เหรอ เฮียเอกโผล่มาได้ไงอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้เกมตลกเหรอ นี่เกมตลกใช่ไหม คือจะตลกก็บอกมาสิจะได้ปรับตัวถูกไม่ใช่มาแวบๆเอียดเอียดแล้วอยู่ๆมาอันดาใส่อย่างเงี้ย โอเคครับ and I will always love you ฮูฮูฮูโอเคครับเราเอาเพลงเฮียแกเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันว่างเปล่า โอเคครับได้ไม้ขีดไฟมาหนึ่งอันมีหนังสือโอเคครับเข้าใจแล้ว แล้ว ตรงอื่นล่ะโอเคครับมี เทียนไข แล้วก็ ไม้ขีดไฟตาพญานาคโอเคครับคุ้นเคยกันดีแล้ว ผมต้องกดอีกรอบหรือเปล่าอ่ะอย่าขยับนะขยับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพ่อคุณจะไม่ดีนะโอเคครับ What happened เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอเคครับแสดงว่าไม่ move แล้วไม่ move แล้วคราวนี้อยู่ที่ว่าไปยังไงต่อห้องนี้ผมสำรวจครบแล้วนะ ผมว่าต้องออกไปนอกห้องแน่เลยแต่เมื่อกี้มันล็อกอะ บรรยากาศข้างนอกก็ดูจะเป็นโรงเรียน ที่ว่าวับแบมแบมโอ้ยหายใจไม่ออก โอเค ไม่ move ตามผมก็เป็นเรื่องดีนะครับเราจบกันตรงนี้เราเคลียร์กันสวยงามนะครับถือว่าเมื่อกี้ผมเปิดเพลงให้ฟังแล้วนะ โอเคจ้ากด E to open ฮ่าฮ่าฮ่ามืดจังเลยอ๋อโอเคครับกด F เพื่อถือแล้วกดเมื่อกี้บอก space bar โอเคครับกด space bar เพื่อที่จะ โอ้ยไม่วะ ทำไมวะ โอเคครับยังสว่างอยู่ผมเก็บไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเทียนหมดเดี๋ยวเก็บไปก่อนกันเดี๋ยวเทียนหมดโอเคครับ เมื่อกี้เหมือนตรงนี้จะเห็นมีลิ้นชักอยู่ ได้เทียนมา2อันโอเคครับตรงนี้มีแวบๆอยู่ ได้ว่างเปล่าโอเคครับผมปิดประตูก่อนเลยเดี๋ยวไอ้นั่นมันพุ่งมาหาผมโอเคครับ โอ้แป๊บนึงสมองไปหมดแล้วทำไมผมต้องมากลัวอะไรไอ้พวกนี้ด้วยวะเนี่ยคนไม่กลัวคือไม่กลัวเลยนะ ทำไมคนกลัวมันถึงกลัวเลยวะโอเคครับ นี่เหมือนจะเป็น ทีมผู้พัฒนาใช่ไหมแต่ไม่เขียนว่าสถาบันไหนหรือว่า สายไหนแผนกไหนก็เลยอ่ะ ก็ถ้าเป็นผู้พัฒนาก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ทำเกมมาให้เล่นครับ ขอบคุณจริงๆนะครับโอเคครับนี่จะเป็นไม้ขีดไฟ นี่เป็นเทียนไข แล้วเมื่อกี้มันวิ่งไปทางโน้นงั้นทางที่ดีครับเราไปทางตรงข้ามครับมันไปซ้ายเรามาขวาครับผมฉลาดครับตามไปใช้ก็ เทียนโอ้แป๊บนึงเบลอละเทียนโอเคครับโอเคนะครับเราจบกันได้ดีแล้วนะอย่ามามีปัญหากันตอนนี้นะครับ คุณมาตอนนี้คุณมีสิทธิ์ถูกจะ บุพการีคุณอาจจะถูกว่าได้นะครับโอเคห้องน้ำกับบาธรูมครับเป็นเรื่องดีที่เราจะเข้าไปครับ มีภาษาไทยครับ สว่างครับสว่างงั้นเก็บไปเลยครับผมเก็บแล้วเดี๋ยวเทียนเราหมดซะก่อน โอเคเอาอันนี้เป็นอาวุธได้ไหมอ่ะไม่ได้โอเคครับไม่ได้โอเคโอเคมีไม้ อุ้ยนั่นนึงนะเมื่อกี้หน้าใครวะ ห้องน้ำนี่เป็นจุดดักพิเศษของหนังผีไทยเลยนะแค่เป็นหนังผีทุกสถาบันอ่ะเป็นจุดดักพิเศษเลยอ่ะขอค่อยๆเดินไปได้ไหมอ่ะ ใครวะเนี่ยไอ้หนวด <laughs> ขออภัยครับน่าจะเป็นทีมผู้พัฒนามั้งโอเคครับไม่มีอะไรครับดีไม่มีขี้อยู่ที่คอห่าน นี่ก็เป็นพี่หนวดอีกแล้วครับสงสัยที่นี่ก็ชอบปลูกหนวดกันโอเค แล้วห้องสุดท้ายต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์มีอะไรเกาะอยู่บนนั้นหรือเปล่าไม่มีอุ้ยอย่าจินตนาการเยอะห้องนี้คือใครอ่ะ มองไม่เห็นเลยอ่ะ อย่าเห็นนะดีแล้วอย่าเห็นนะดีแล้วเดี๋ยวเป็นหน้าอะไรก็ไม่รู้แล้วเนี่ยล่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะ อ๋อโอเคครับมีเทียนไขโอเคเรามีเทียนไข4อันแล้วเฮ้ยอะไรแวบๆวะ อะไรแวบๆอยู่ข้างนอกอะครับ ใช่ไอตัวในห้องนั้นหรือเปล่า ผมว่าใช่ว่ะ ทัก <laughs> เอาอาวุธขึ้นมาก่อนเลย เรามีเทียนเราจะไม่กลัว เราจะไม่กลัว ทำไม ต้องเจอกันอีกแล้ววะ โอเคครับ พุ่งมารอบนี้นี่ มีสิทธิ์โดนคุณแม่นะครับ คุณแม่คุณอาจจะเสียหายนะ กูจุดใหม่ จุดใหม่ จุด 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 จุดนี่วะ โอเคครับโอ้ยเทียนหมด โอเค โอเค เอาสิ เอาสิ กล้าชนไหมอ่ะ กล้าชนไหม What happened โอเคครับ น่าจะเป็นตัวเดิมไม่ทำอะไรเราครับ ผมเข้าใจบรรยากาศแล้วครับ ว่าพี่ป๋องเนี่ย จะเป็นยังไงครับ แกสะใจมากครับผมเวลาที่ เอ้ย พี่ป๋อง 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 ไม่หันหลัง อย่าหันหลังนะน็อต น็อตอย่าหันหลัง พี่ป๋อง พี่ป๋อง พี่ป๋องช่วยผมด้วย พี่ป๋องวอมาบอกผมทีผมจะทำพิธีกรรมเลยก็ได้ อย่าให้ผมอยู่คนเดียวเป็นเคว้ง ห้องพยาบาลโรงเรียนครับ ดีครับ เปิดเข้าไปเลย มืดไม่เข้าครับ drawer ได้เทียนไขมาหนึ่งอัน น็อตหันหลังไหม หันหลังไหม หันหลังไหม มันยังอยู่ที่เดิม โอเคครับ มันยังอยู่ที่เดิม มันยังอยู่ที่เดิม โอเคครับ empty ครับ 20,000 sub 20,000 sub โอ้ยห้องล็อกครับ ต้องไปเผชิญกับความมืดอีกแล้วอ่ะ โอเคครับ ห้องพยาบาล อย่ามีเสียงเด็กร้องเหมือน Hospital Hotel We Lost นะ จุด จุด จุดดิ จุด โอเคครับ อุ้ยเช็ด ไม้ขีดเราหมดแล้วอะต้องรีบหาไม้ขีดเติม ไม่งั้นแย่แน่ๆ Expo โอเคครับ ไม่มีเสียงอะไรขึ้นมานับว่าเป็นเรื่องดีครับ ต้องหาไม้ขีดก่อนนะตอนนี้แป๊บนึงนะผมนั่งหนีบขาเป็นตุ๊ดเลย <laughs> อุ้ยกลัวมากเลยอะโอเคครับ เราต้องเก็บนี่ โอเค ไม้ขีดเทียนหมด แต่ว่าถ้าเกิด โอเค โอเค เริ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่องละ นี่คือหนังสือ โอเคครับ รู้แล้ว ขอสำรวจก่อนครับ ตอนนี้ผมต้องหาไม้ขีดให้ได้ครับ เพราะว่าถ้าผมต้องจุดอีกอันหนึ่งไม้ขีดผมจะหมดเกลี้ยงเลย โอเคครับ ได้ candle ได้เทียนไขขึ้นมา ว่างเปล่า ตรงนั้นมีอะไรอีกไหม มุมห้อง มุมห้องไม่มี โอเค ตอนนั้นพอมีแสงหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็เตียงผู้ป่วย โอเค ข้างนอกนั้นห้องมีอะไรมานะ ไม่มี ไม่มี โอเคครับ ห้องนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่มี โอเค ไม่มีอีกแล้ว อย่ากลัวน็อต อย่ากลัว อย่ากลัว ข้างนอกนั้นมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โอเคครับ โอ้ย หมด หมด จุด โอเค ผมว่าผมต้องวิ่งแล้วแหละ ไม่งั้นเทียนไขผมไม่พอแน่ๆ เพราะว่ามืดแล้วมืดเลย โอเคครับ ตามหลักแล้วเนี่ยมันน่าดักของผม ดักผมที่หน้าห้องหรือว่าทีวี ทีวีไม่ดัก โอเคครับ หน้าห้องดักไหม หน้าห้องดักไหม ไม่ดัก โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาดิ ไม่เอา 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 พอ ไม่เล่น ไม่เล่น พอ ไม่เล่น ไม่เล่น ไอ้ตรงนู้นน่ะ มึงไปไกลๆ มึงไป โอ้ย ขนหัวลุก ไปไกลๆนะ ผมขอ คุณเซิร์งอยู่ตรงนู้น ไม่ต้องมาทางนี้ เสียงหายใจรดต้นคอ ปิดประตูเถอะโอ้ย เทียนหมดแล้วเทียนหมดแล้วไม้ขีดหมดแล้ว เปิด มืดมืดมืด ห้องนี้ล่ะ มืดมืดไม่ไป โอ้ยทำไมโอ้ย เฮ้ย เกมผีไทยมันน่ากลัวจริงๆอ่ะผมดันนะหาทีมผู้สร้างเถอะผมช่วยดันคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็แชร์ช่วยเขาครับผมอยากให้ฝรั่งไปสัมผัสเกมผีไทยมั่ง ตอนนี้ผมไม่เหลือสภาพจิตใจให้มันย่ำยีแล้วครับ ไฟแช็กสักอันก็ไม่เหลือแล้วอ่ะ ผมไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ ผมมืดมากอ่ะ มันไม่เหลืออะไรเลยผมกลับไปที่ห้องนั้นก่อนแล้วกัน ห้องที่พอมีแสงอ่ะโอเคห้องนี้อยู่ใกล้ๆ โอ้ย ตอนนี้ผมไม่สามารถจุดอะไรได้เลยครับเพราะไม้ขีดผมหมด โอเคผมเดินมั่วๆไปก่อนแล้วกัน โอเคห้องนี้มีแสงสว่างอยู่ โอเคขอให้เจอพวกลิ้นชงลิ้นชัก มีไม้ขีดไฟอะไรไหม Open drawer ว่างเปล่า โอเควิ่งเลาะนี่ไปวิ่งเลาะนี่ไป วิ่งเลาะไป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 สุดแล้วใช่ไหมไม่มีเสียงเดินโอเค โอเค เอ้ยไม่ไหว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 ปิดประตูเหรอห้องนี้ไม่มีอะไรโอเคครับลองไปห้องต่อไป ห้องนี้อ่ะ นี่ผมอยู่ตรงไหนผมไม่รู้เหนือรู้ใต้แล้วตอนนี้ มันมืดไปหมดอ่ะ โอเค Open drawer ว่างเปล่าผมว่าผมยังวนอยู่ที่เดิมอ่ะ สภาพจิตใจผมไม่ไหวว่ะ โอเค โอ้ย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  พิซซ่าบุ๊กเอาเป็นว่า ขอโทษที่ตัดจบแค่นี้มันไปต่อไม่ได้มันมองไม่เห็นน่ะมันมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ เอาเป็นว่าผมไม่รู้นะว่าจุดจบของเกมนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะแต่ผมคงต้องจัดการถ้าเกิดคนอยากดูต่อก็ผมก็อยากรู้จุดจบเป็นยังไงเหมือนกันแต่ คือมันไปต่อไม่ได้อะครับไม้ขีดไฟมันหมดอะมันไม่มีไฟฉายหรือว่าไฟแช็กหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้ผมสามารถจุดได้อะพอมันมืดแล้วมันมืดตึ๊บเลยอะ ผมขอตัดจบผมไม่รู้จะเรียกนี่ว่า part หนึ่งดีหรือเปล่าก็ถ้าเกิดดูกันแล้วอยากดู part สองก็โอเคครับจะเตรียมจิตใจแล้วมาเล่น part สองชื่อว่าเกมไม่นานครับภายใน2 part น่าจะจบ ขอประมาณนี้ก่อนแล้วกัน14-15 นาทีแล้วน้ำตาจะไหลแล้ว ก็ขอบคุณนะครับผมเกมThe Last School Night อะไรก็ไม่รู้แหละครับผมขอบคุณนะครับที่ทำมาให้เล่นครับดอกสุดท้ายเมื่อกี้น้ำเจ็บปวดมากเลยขอบคุณครับอยากดู part สองก็คอมเมนต์บอกเดี๋ยวผมจะพยายามวิ่งแบบ safe run ครับคือวิ่งแบบ perfect run อ่ะคือไม่ใช้ไฟแช็กไม่ใช้อะไรกลับมาที่หน้าห้องนั้นอีกรอบหนึ่งปุ๊บแล้วเราจะมาเจอกันอีกทีถ้าชอบนะครับแล้วไปต่อที่ part สองกันโอเคขอตัดจบที่เท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าดีเดี๋ยวต่อให้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ได้อยากบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับ คอมเมนต์บอกนะครับข้างล่างตามสบายเลยไม่ได้อยากบอกอยากคุยเชิญคอมเมนต์นะผมพูดตรงนี้เพราะว่าหนึ่งเลย ช่องทางการติดต่อของพี่น็อตเนี่ยคือในเฟซเนี่ยมีที่ว่าเข้าไป add เฟซกันอะแล้วก็ในเพจก็มีแต่สองช่องทางนะพี่น็อตไม่ค่อยได้เล่นครับบอกตรงนี้เลยเข้าไปคุยอะไรพวกนี้คือโอกาสที่จะวันวันหนึ่งอะเปิดเข้าไปน้อยมาก ส่วนใหญ่จะมาเปิดใน YouTube เนี่ยครับจะหมั่นเปิดบ่อยมากกว่าซะอีกเอาเป็นว่าถ้าอยากคุยจริงๆอะ คอมเมนต์บอกครับในวิดีโอสุดท้ายครับผมแล้วมีอะไรจะมาคุยกันตรงนี้ก็ได้ครับผมบางคอมเมนต์ครับถ้าเกิดเห็นว่าตัวเองคอมเมนต์แล้วเนี่ยข้างล่างครับไม่สามารถไม่มีบรรทัดเขียนว่าตอบกลับแสดงว่า account ของตัวเองมีปัญหาก็ไปหาทางแก้ก็จะได้ตอบกลับได้เพราะบางครั้งไปโพสต์ในเพจอะไรพวกเนี้ยคือมีครับแต่ว่าเปิดน้อยมากจริงๆมาใน YouTube แล้วกันคือติดต่อง่ายหน่อยครับสามารถตอบไปตรงนั้นไวได้เลยแล้วก็ ใครชอบอย่าลืมแชร์เพื่อนดูครับผมอยากดู part 2ก็แชร์เพื่อนด้วยบอกเฮ้ยช่วยไปเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อยพี่เขาจะได้เล่น part 2ต่อได้อะไรก็ว่ากันไปตามนั้นครับส่วน4ใครยังไม่ได้กด subscribe เลยตามปุ่มสีแดงข้างล่างที่อยู่มุมข้างล่างของจอครับ เอาเวลาเปิดคลิปกับเวลาถ่ายคลิปมารวมกันเนี่ยมากกว่าเวลาเล่นเกมอีก โอเคครับไม่บ่นต่อแล้วถ้าชอบก็เดี๋ยวมี part 4ต่อเดี๋ยวเล่น Perfect Run มาดีๆแล้วมาเจอตรงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ